สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศรอบโครงการนะคะ โครงการบ้านประกายทองวอเตอร์วิลล์คลองสิบ ถนน รังสิตนครนายกนะคะ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะพาวนรอบโครงการนะคะ เดี๋ยว เลี้ยวขวาแล้วก็วนรอบโครงการ หกสิบ ไร่นะคะ ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราวนไปด้านหลังนู้นเลยนะคะ อ้อมไป นะคะ วันนี้นะคะ เรา พาวนรอบโครงการเลยนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศฝั่งที่รถกำลังวิ่งอยู่นี้นะคะ ก็คือ อยู่ฝั่งที่ยังไม่ได้ก่อสร้างนะคะ แต่เราจะพาวนดูรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาวนไปดูโซนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วบางส่วนนะคะ นี่นะคะ โซนนี้ก็เป็นศาลพระภูมินะคะ นี่ เดี๋ยวเราวนไปดูรอบๆไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ โซนที่ดินเปล่าด้านในนะคะ พอดีซอยแรกนั้นเขาอยู่ระหว่างการตั้งเสาไฟนะ เดี๋ยววนไปดูด้านหลังนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กพาวนดูบรรยากาศของโครงการบ้านประกายทองวอเตอร์วิลล์ คลองสิบ กมสี่ หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ เห็นไหมคะ โซนนี้นะคะ จะเป็นโซน C นะคะ เนี่ยเราพาวนดูรอบโครงการนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจนสุดเลยนะคะ โซนที่ก่อสร้างบ้านเนี่ยบนเนื้อที่กว่า หกสิบ ไร่นะคะ บ้านเดี่ยวกว่า สองร้อยหกสิบสาม หลังกันเลยนะคะ นู่นโซนโน้นนะคะ เขากำลังตั้งเสาไฟฟ้า นี่วนดูรอบๆ ท่านใดอยากได้บ้านเดี่ยว ย่านคลองสิบนะคะ สามารถแวะเวียนเข้ามาชมโครงการแล้วก็เลือกล็อกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะอยู่ล็อกไหนนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ซ้ายค่ะ ซ้ายค่ะ เพราะว่าขวามันติดรถ โซนด้านหลังนู้นเป็นบ่อน้ำนะคะ น่าจะพื้นที่สักยี่สิบไร่ได้มั้งคะ โซนที่ให้คนงานอยู่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ โซนที่คุณลูกค้ามาดูเมื่อวานแล้วก็ถูกใจนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆวนไปไปจนถึงโซนบ้านตัวอย่างนะคะ นี่เราพาวนดูรอบๆนี่บรรยากาศรอบๆโครงการเลยค่ะ นู่นตรงไปนะคะ ทางนู้นเลย แล้วก็ค่อยไปเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าถนนฝั่งนี้จะกว้าง สิบ เมตรนะคะ ถ้าเป็นเส้นเมนหลักก็จะกว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้า พอถึงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ อ่า แล้วก็ถึงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบ้านตัวอย่างกันค่ะ อ๋อ ไปไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปเส้นโน้นแล้วค่อยไปวน โครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีหลายหลังเลยที่บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาจองบ้าน ทำสัญญาซื้อบ้านกับทางโครงการบ้านประกายทอง วอเตอร์วิลล์ คลองสิบ กมสี่ หนองเสือปทุมธานีได้เลยค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาข้างหน้านะคะ อ่า เลี้ยวซอยนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านตัวอย่างกันค่ะ ถ้าเป็น ไทป์ เอ นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ถ้าเป็น ไทป์ บี ราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดหกเก้า นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือการก่อสร้างนะคะ โซนนี้นะคะ จะเป็นโซน เอ นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนะคะ